สวัสดีครับคุณเจ้าบ่าวครับ
สวัสดีครับ
เอ่อพอดีว่าพวกผมเนี่ยมีเรื่องจะคุยกันนิดนึงครับ
เอ่อ มีอะไรเหรอครับ
เอ่อคือพวกผมเนี่ยก็ใส่ซองกันไปตั้งหลายบาทเนาะ
เยอะมากเลยครับ
เยอะเลยครับ
<coughs> พอดีว่าจะถามว่าพวกผมเนี่ยมีสิทธิ์จะจูบหลินบ้างไหมครับ
ถ้าหลินยอมนี่ผมก็ไม่ขัดนะครับ
ได้สิ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ให้พวกน้องอ่ะจูบหลินก็ได้ครับแต่ว่าต้องจูบพี่ก่อนนะกล้าไหมถ้ากล้าก็จูบเลย
เอ่อพี่บ่าวครับอันนี้เงื่อนไขอะไรครับพี่บ่าว
อืมงั้นก็คงต้องอดแล้วแหละพี่เสียใจด้วยนะเราพี่นะ
ในตอนนั้นผมแค่คิดว่ามันก็เป็นแค่แบบฝึกหัดที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนตอนอายุสิบหก
แบบฝึกหัดทดสอบหัวใจเหรอโจทย์เด็กๆแบบเนี้ยอัจฉริยะอย่างเราก็ทำได้
ทำผิดเกือบทุกข้อเลยนี่ไม่ได้เปิดหนังสือเรียนดูเลยใช่ไหม
เอ้ยมึงกูได้สิบแปดเว้ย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 
ของขวัญปีใหม่
หลินคือรักแรกของผมเป็นความทรงจำที่งดงามและมันคงไม่มีทางที่ผมจะลืมรอยยิ้มของเธอได้
รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไรไม่มีวันที่จะจางหาย
เสื้อเราตั้งใจเพ้นให้เธอเลยนะรุ่นเนี้ย Limited Edition เลย
แล้วตกลงเธอจะเลือกใคร
ถ้าต๋องมาสารภาพรักกับเราเราจะดีใจมากๆเลย
ต๋องอยากรู้คำตอบของเราไหมเราตอบให้ในตอนนี้ก็ได้นะ <laughs> นายนี่มันเด็กน้อยจริงๆเลย
ไอ้โง่เออเรามันโง่นายเป็นคนโง่เลยต๋องเรามันโง่เองอะที่ไปรักเธอ นายไม่เคยเข้าใจอะไรเราเลยอะเราไม่เคยเข้าใจหาอะไรเลย
นายไม่โคตรโง่เลยต๋อง นายไม่เคยเข้าใจอะไรเราเลยอะ
หลิน เธอเชื่อเรื่องจักรวาลโลกคู่ขนานไหม ถ้าจักรวาลคู่ขนานมีจริง เจ้าบ่าวในวันนี้ อาจจะเป็นผมก็ได้ ความรักครั้งแรกของผม มันก็เหมือนกับโจทย์ในแบบฝึกหัดของหลิน ที่ผมต้องลงมือแก้
เข้าใจเราบ้างดิ
และโจทย์ข้อนี้มันมีอยู่เพียง คำตอบเดียวที่ถูกต้อง
เราขอโทษนะหลิน
คิดถึงกันบ้างไหม
เรางี่เง่าเองอะ
คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆ
เราชอบตัวเป็นเด็กเอง เราขอโทษนะ
ในวันที่ไม่มีเรายังมีทุกความทรงจำ แค่เพียงได้คิดถึง เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน
กูอยากเป็นยอดชายเว้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
ขอโทษนะ เรายังเลิกทำตัวเป็นเด็กไม่ได้สักทีเลยอะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
หลิน เราไม่ได้อยากเป็นคนที่โคตรเจ๋งแล้วอะเราอยากเป็นนักเขียน สักวันหนึ่งเราจะเขียนเรื่องของพวกเราให้เธออ่าน เราสัญญา
เราจะรอนะ
ยินดีด้วยนะหลิน เธอเป็นรักแรกที่โคตรเจ๋งสำหรับเราเสมอนะ
<laughs> ขอบคุณนะต๋อง <laughs>
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ